ว่าด้วยความยึดถือมีต้นเหตุมาจากความปรารถนา คำว่าความยึดถือมีต้นเหตุมาจากความปรารถนา อธิบายว่า ตัณหาตรัสเรียกว่าความปรารถนา คือความกำหนัด ความกำหนัดนัก อภิชฌา อกุศลมูลคือโลภะ คำว่าความยึดถือได้แก่ ความยึดถือสองอย่าง คือหนึ่งความยึดถือด้วยอำนาจตัณหา สอง ความยึดถือด้วยอำนาจทิฏฐิ นี้ชื่อว่าความยึดถือด้วยอำนาจตัณหา นี้ชื่อว่าความยึดถือด้วยอำนาจทิฏฐิ คำว่าความยึดถือที่มีต้นเหตุมาจากความปรารถนา อธิบายว่า ความยึดถือมีต้นเหตุมาจากความปรารถนา คือมีความปรารถนาเป็นต้นเหตุ มีความปรารถนาเป็นปัจจัย มีความปรารถนาเป็นสาเหตุ มีความปรารถนาเป็นแดนเกิด รวมความว่า ความยึดถือมีต้นเหตุมาจากความปรารถนา คำว่า เมื่อความปรารถนาไม่มี ความยึดถือว่าเป็นของเราจึงไม่มี อธิบายว่า ตัณหาตรัสเรียกว่าความปรารถนา คือความกำหนัด ความกำหนัดนัก อภิชฌา อกุศลมูลคือโลภะ คำว่าความยึดถือว่าเป็นของเรา ได้แก่ความยึดถือว่าเป็นของเราสองอย่างคือ หนึ่ง ความยึดถือว่าเป็นของเราด้วยอำนาจตัณหา สอง ความยึดถือว่าเป็นของเราด้วยอำนาจทิฏฐิ นี้ชื่อว่าความยึดถือว่าเป็นของเราด้วยอำนาจตัณหา นี้ชื่อว่าความยึดถือว่าเป็นของเราด้วยอำนาจทิฏฐิ คำว่าเมื่อความปรารถนาไม่มี ความยึดถือว่าเป็นของเราจึงไม่มี อธิบายว่า เมื่อความปรารถนาไม่มี คือไม่ปรากฏ หาไม่ได้ ความยึดถือว่าเป็นของเราจึงไม่มี คือไม่มีอยู่ ไม่ปรากฏ หาไม่ได้ ได้แก่ความปรารถนา บุคคลนั้นละได้แล้ว ตัดขาดได้แล้ว ทำให้สงบได้แล้ว ระงับได้แล้ว ทำให้เกิดขึ้นไม่ได้อีก เผาด้วยไฟคือญาณแล้ว รวมความว่า เมื่อความปรารถนาไม่มี ความยึดถือว่าเป็นของเราจึงไม่มี